ตัวอย่างการบอกอนุศาสน์แบบอุกาสะ ตาวะเทวะชายาเมตพาน อุตุปมานังอาจิคิตพัง ทิวสภาโคอาจิคิตโพ สังคีติอาจิคิตพานจัตตารโรนิสยาอาจิคิตพานจัตตาริจากรณียานิอาจิกิตภานิติ หิทางอุปสมปทายะปัจจิมกิจจังภควตาวุตตัง ตันธานิมยาเตอุปชายเยนะสตาตถาจิกเนนะอนุกาตพังโหติ ตันเตสกจังโสตพัง ข้อหนึ่ง ปินดิยาโรปโปชนังนิสายะปปัชชา ตัทธะเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเลกลาโภ สังฆปตังอุเทสปตังนิมันตนังสรากปตังปักขิกังอุโปสติกังปาติปฏิกัง ข้อสอง ปังสุกุรจิวรังนิสายะปปัชชา ตัทธะเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเลกลาโภ โคมังกปาสิกังโกไสยังกัมปรังสานังพังคัง ข้อสาม รุกขมูลเสนาสนังนิสายะปปัชชา ตัทธะเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเลกลาโภ วิหารโรอัตโยโคปาสาโทหัมมิยังคุหา ข้อสี่ ปูติมุตตเพสชังนิสายะปปัชชา ตัทธะเตยาวชีวังอุสาโหกรณีโย อติเลกลาโภ สัปปินวานีตังเตลังมทุภานิตัง ต่อไปเป็น อกรณียกิจ ข้อห้า อุปสัมปันเนนะภิกขุนาเมถุโนธัมโมนะปฏิเสวิตโพ อันธมโสติรชานกตายปี โยภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวติ อัสมโนโหติอสกยพุติโย สยธาปินามาปุริโสสีสัจชินโนอภโพเตนะสรีระพันธเนนะชีวิตุง เอวเมวภิกขุเมถุนังธัมมังปฏิเสวิตวา อัสมโนโหติอสกยพุติโย ตันเตยาวชีวังอกรณียัง ข้อหก อุปสัมปันเนนะภิกขุนาอทินนังเทสังฆาตังนะอาทาตพัง อันธมโสตินสรากังอุปาทายะ โยภิกขุปาทังวาปาทาระหังวาติเรกปาทังวาอทินนังเทสังฆาตังอาทิยติอสมโนโหติอสกยปุติโย สยธาปินามะปันดุปราโสพันธนาปมุตโตอภโพหริตตายะ เอวเมวภิกขุปาทังวาปาทาระหังวาติเรกปาทังวาอทินนังเทสังฆาตังอาทิตวาอสมโนโหติอสกยปุติโย ตันเตยาวชีวังอกรณียัง ข้อเจ็ด อุปสัมปันเนนะภิกขุนาสัญจิจจปาโนชีวิตานะโวโรเปตโพ อันนมโสกุณฑกิปิลิกังอุปาทายะ โยภิกขุสัญจิจจมนุสวิกหังชีวิตาโวโรเปติ อันตมโสคัพพปาตนังอุปาทายะอสมโนโหติอสกยปุติโย สยธาปินามาปุถุสิราทวิธาปินาอปติสันติกาโหติ เอวเมวภิกขุสัญจิจจมนุสวิกหังชีวิตาโวโรเปตวา อสมโนโหติอสกยปุติโย ตันเตยาวชีวังอกรณียัง ข้อแปด อุปสัมบันเนนะภิกขุนาอุตริมนุสธัมโมนะอุลปิตโพ อันตมโสสุญญาคาเรอภิรมามิติ โยภิกขุปาปิโชอิชาปกโตสันตังอภูตังอุตริมนุสธัมมังอุลปติ ชานังวาวิโมกขังวาสมาธิงวาสมาปติงวามัคขังวาปรังวา อสมโนโหติอสกยปุติโย สยธาปินามาตาโลมตกัจชินโนอภโพปุณวิรุณหิยา เอวเมวภิกขุปาปิโชอิชาปกโตอสันตังอภูตังอุตริมนุสธัมมังอุลปิตวาอสมโนโหติอสกยปุติโย ตันเตยาวชีวังอกรณียันติ